โรตีกรอบโบราณชิ้นใหญ่หอมกรอบอร่อยทำสดใหม่ทุกวัน สูตรโบราณ สี่สิบ ปี เคี้ยวเพลินถึงกับวางไม่ลง หอมน้ำตาล สูตรลับเฉพาะความอร่อยทานเล่น ทานคู่ชากาแฟก็อร่อยอร่อย สดใหม่ทุกวันราคาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ สามห่อราคาเพียง ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท แถมส่งฟรีไปเลย
มาเปิดประเด็นกันค่ะ รัสเซียสั่งสอบนักข่าวหลังจับได้สร้างเฟกนิวส์กล่าวหาทหารรัสเซียโจมตีโรงพยาบาลซ้ำโดนข้อหาอ่วม สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นานาประเทศทั่วโลกต่างรุมประณามรัสเซียว่าโจมตีทางอากาศถล่มโรงพยาบาลเด็กในเมืองมาริอูโปของยูเครน ทำให้ต่อมาค่ะรัสเซียโทษกองพันชาตินิยมยูเครนใช้โรงพยาบาลเป็นฐานพร้อมมีการซัดอเมริกันร่วมมือกับยูเครนพัฒนาอาวุธชีวภาพ โดยครั้งนั้นค่ะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้มีการแชร์ภาพวิดีโอการทำลายล้างโรงพยาบาลที่เพิ่งสร้างใหม่แห่งนี้ พร้อมกับมีการประณามรัสเซียและระบุว่าเราจะไม่ทำและไม่มีวันทำในสิ่งที่เหมือนกับอาชญากรรมสงครามแบบนี้ ไม่ว่าในเมืองใดของแคว้นโดเนสหรือลูฮันหรือในแคว้นไหนๆเพราะเราเป็นคนแต่พวกคุณล่ะใช่ไหม เซเลนสกี้ตั้งคำถามเป็นภาษารัสเซีย รัสเซียเป็นประเทศแบบไหนกันที่กลัวโรงพยาบาลและแผนกผดุงครรภ์จนต้องทำลาย ล่าสุดค่ะมีการรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยทางการรัสเซียค่ะมีการสั่งสอบคดีอาญานักข่าวชื่อดังชาวรัสเซียโดยกล่าวหาว่าสร้างเฟกนิวส์ใส่ร้ายกองกำลังรัสเซียกรณีรายงานข่าวว่าทหารรัสเซียทิ้งระเบิดโจมตีโรงพยาบาลในมาริอูโปนับเป็นนักข่าวคนแรกที่ถูกตั้งข้อหาขณะที่ เอ เอฟ พี รายงานว่าคณะกรรมการด้านการสอบสวนรัสเซียได้เปิดการไต่สวนนายอเล็กซานเดอร์ เนฟโซรอฟ ผู้สื่อข่าวการเมืองและพิธีกรชื่อดังวัย หกสิบสาม ปี ทั้งยังเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัสเซีย ฐานกระทำความผิดในคดีอาญา โดยแถลงการระบุว่าเนฟโซรอฟได้มีการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จด้วยการรายงานข่าวว่ากองกำลังรัสเซียได้ตั้งใจทิ้งระเบิดโจมตีโรงพยาบาลแม่และเด็กที่เมืองมาริอูโป ทั้งยังมีการเผยแพร่ภาพพลเรือนยูเครนที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตี ซึ่งภาพเหล่านี้ล้วนไม่เป็นความจริง เจ้าหน้าที่สอบสวนรัสเซียยังกล่าวว่าขณะนี้กำลังสืบหาที่อยู่ของเนฟโซรอฟ ซึ่งเชื่อว่าไม่ได้อยู่ในรัสเซีย ทั้งนี้เนฟโซรอฟถือว่าเป็นนักข่าวรัสเซียคนแรกที่ถูกเปิดไต่สวนอย่างเป็นทางการ กรณีสถานการณ์ยูเครนและรัสเซีย ภายใต้กฎหมายด้านความมั่นคงฉบับใหม่ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน อย่างไรก็ตามยังมีนักข่าวของ เอ บี ซี รายงานก่อนหน้านี้เพิ่มเติมอีกว่า กองทัพยูเครนได้ใช้โรงเรียน โรงพยาบาล และอาคารสาธารณะ แปลงเป็นค่ายทหาร